จริงๆเป็นสองเจ็ดผมก็เขียนก้ำกึ่งอยู่ ก็เลขห้านี่คือมือเราไปจับกระทงอะไรแบบนี้ ศูนย์คือกระทงนะครับก็เจดีกับเจ็ดอะไรก็
ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้บารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณเปิดดวงเปิดทิศเปิดทางให้กับท่านที่เห็นคลิปนี้ ใครกดคอมเมนต์ขอให้ถูกหวย ใครกดแชร์ขอให้เลิกจนถาวร ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดปาฏิหาริย์ขอให้ทุกท่านรวยกันทั่วหน้า ขอให้ทุกท่านได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภอนุโมทนาสาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้ขอนำ เอฟ ซี ทุกท่านมาที่ปั๊มปตทกรัน ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ถนนสาย สองสองหก สุรินทร์ศรีสะเกษ ตามมาเลยครับ ไปหาลุงป๋องกัน ป๋องได้เลยครับ วันนี้มาแบบ กระทันหัน สวัสดีครับลุงป๋อง
สวัสดีจ้า อืมงวดแล้วก็เขียนไม่ถูกเนาะแต่ว่าอาจารย์แม่เราก็มีเหมือนเดิม
จานแม่ก็เข้าเหมือนเดิมเนาะ
เข้าเหมือนเดิมแต่ว่าเราเขียนไม่ถูก
อ่า
เราคอมเมนต์น่ะตัวเลขออกมาไม่ถูกหรอก แล้วในอาจารย์แม่ก็ยังมีเหมือนเดิม
นะอาจารย์แม่ก็เข้าเหมือนเดิมอยู่แล้วเนาะ
มันก็เพียงแต่จับเอาแล้วก็บอกให้จับเอา
อ่าอยู่ที่คนจับมันก็เข้าอยู่แล้ว
ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมเขียนไม่ถูกแต่ว่าตัว center มันเป็นเลขสามก็แล้วแต่จะจับเราไปเล็งสามสี่มันก็ไปออกหกสาม
ครับ
เออก็ถือว่าไม่ถูกอะแต่ว่าอาจารย์แม่ก็เข้าอยู่
แต่แต่ แต่มันก็เข้านะไม่ถูกแต่รู้
อืมมันก็แล้วแต่มุมมองนะ
แล้วแต่มุมมองผมว่าก็เข้านะเนี่ย
ถ้าหวย แต่ว่ามันก็ถามว่าอาจารย์แม่เข้ามาทุกงวดไหมเข้าเข้าทุกงวดแต่ center เขาจะบอกเข้าทุกงวด
อืม
งวดนี้ก็เป็นรูป เป็นรูป นะเป็นรูปลอยกระทงวันลอยกระทง นะครับวันลอยกระทง เป็น ให้ดูวันลอยกระทง
เป็นรูปลอยกระทงเนาะ งวดนี้เนาะ
แล้วก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาวันลอยกระทงก็เขาให้ตัวเลขมาสองตัว งวดที่แล้วเขาให้มาสี่ตัวก็ออกไปสามตัว
ครับ
หนึ่งสามแปดหก หลุดแต่แปดตัวเดียวตรงนั้นมาหมด เออวันนี้ให้สองเจ็ดมาแล้วก็ เดี๋ยวจะมาทั้งสองตัวหรือเปล่าไม่รู้ในรูปขยายใหญ่
ครับครับ
ขอให้มาวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาคือวันลอยกระทงเดย์จะมีคนอยู่สองคน มีเจดีย์มีกระทงสี่อันนะครับก็มีน้ำก็ไล่ไปหมดแล้วก็แปลไปละแปลไปละ
ครับ
แปลไปแล้วเนอะเนี่ย เพราะหนึ่งกระทงก็เก้า น้ำก็หนึ่งหรือเจดีย์ก็เป็นเจ็ดเขาให้มาแล้วสองเจ็ด สองหนึ่งสองเจ็ดตัวเดียวกัน
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอยู่เนาะ
อ่ากระทงก็เป็นเลขสี่ ศูนย์คือคำว่ากระทงอ่ะ
กระทงวงกลมไป
ปกติเขาจะให้รูปดวงจันทร์งวดนี้ไม่ให้อ่ะมันมีสี่ดอกที่จะเป็นศูนย์ ห้าก็มือห้า นะครับก็ประมาณนี้นะครับแปลไปแล้ว ก็นี่แหละ กระทง คนสองคนแล้วก็เขาให้มาแล้วสองเจ็ดสองหนึ่งคือตัวเดียวกัน จริงๆเป็นสองเจ็ดผมก็เขียนก้ำกึ่งอยู่ ก็เลขห้านี่คือมือเราไปจับกระทงอะไรแบบนี้ ศูนย์คือกระทงนะครับก็เจดีกับเจ็ดอะไรก็เหมือนกัน
มีคนสองคนด้วยเนาะ
อ่าคนสองคน รูปคนสองคน
ผู้หญิงผู้ชาย
ดูดูก็เป็นรูปคนสองคน น้ำกับเจดีก็เป็นเลขเจ็ดก็ให้มาสองเจ็ดแล้วคนสองคน กระทงมีอยู่สี่อันนะครับธูปหรือจะเป็นหนึ่งเป็นสามก็ได้ไอ้เป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ดก็ได้เทียนก็ตั้ง นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็แปลให้แล้วละแปลแปลไปแล้วผมก็จับรูปว่า นี่ละก็เขียนให้เลย
ครับ
อาจจะมีศูนย์มา ครับก็ประมาณนี้
แล้ว แล้วจะจับเอาก็ได้เนาะ
คนก็ ใครจะจับออกจากนั้นก็ได้
คน
center คือเลขเก้า
center ตัวเด่นๆคือเก้าเนาะ
เออแต่ผมเขียนให้เก้าห้าตัวเดียว
อ่าลุงลุงป๋องให้เก้าห้าตัวเดียว
นอกนั้นก็แล้วแต่จับเอาเมื่อเทเรา มา center มันถูกเราก็จับคู่ไหนก็ได้แล้วแต่
นะว่างวดที่แล้วว่า center เป็นสามเนาะ
อ่ามันก็ออกหกสาม
มันมันก็หกสาม
อ่า
ดูคลิปเก่าก็ได้เนาะหรือที่อันนี้ ที่ลุงเขียนไว้เนาะมันก็เข้าอยู่
อ่ามันก็ ก็ถือว่าบางคนก็ แล้วแต่มุมมองนะเรามันก็เป็นแนวค้นคว้าละ
ครับ เป็นแนวเป็นแนวทางเป็นแนว
เป็นแนวทางเฉยๆถามว่าถูกไหม
เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ว่า center เราเข้าอยู่
มันเข้าอยู่
อาจารย์แม่เราเข้าอยู่แต่ผมเขียนจะไม่ค่อยถูกช่วงนี้ ก็เลยอยากให้จับเองมั่ง
อยากให้อยากให้ท่านผู้ชมจับเองมั้งเนาะ
เออเออก็ประมาณนี้แล้วก็ แต่สุดท้ายก็พยายามดูในอาจารย์แม่ละมีเปอร์เซ็นต์ถูก
ครับของอาจารย์แม่เข้าทุกงวดเข้าทุกงวด
เพราะเรารู้สึกว่าเราทำมาก็ยังไม่หลุดเท่าไหร่
ครับ
มันจะเข้าตลอด
ครับ
นะครับก็ ส่วนที่ผมให้ไปนี่ก็คือเป็นผมจับหมดแล้วก็ไม่ถูกไอ้แถบนี้เป็น
จับจับให้เพื่อ
แต่แต่หวยมันจะอยู่ในนี้ตลอด
ตัว ตัวอาจารย์แม่เนี่ยเนาะ
เออก็อยู่ประมาณนี้ละตัวอาจารย์แม่เนี่ยจะโอเคอยู่ประมาณนึง
ครับ มันมีเก้า
รู้สึกว่าจะเข้าตลอดแต่ว่าตัวที่ผมเขียนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ผมก็จะมองของผมแนวทางผมคือเขียนให้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ส่ เป็นยังไงผมก็จะพยายามเขียนให้อยู่แล้วครับก็ให้ให้เน้นๆไปที่อาจารย์แม่นะ
ครับ
คือจับ center แล้วก็ไปเลยว่าจะเอาอะไร
จับ center แล้วมันมีให้ให้ให้มีมีเก้า
ถ้าจริงๆก็มีแค่ห้าตัว
ครับ
อืม
อืม
เออน่าจะประมาณนี้ก็ สายใครก็หรืออาจจะแปลเองก็ได้
อืม
แปลฝันแปลปก
แปลฝันแปลปก
แปลปกลอตเตอรี่กับฝันนี่แปลเหมือนกันเลย
อืม
เห็นอะไรเราก็แปลไปเลยนี่หลักการง่าย
อ่าแล้วลุงฝันอะไรบ้าง
ๆวันนี้ฝันเกี่ยวกับ อะไรเนาะ ฝันเกี่ยวกับ รู้สึกว่า ฝันกับบ้านแฟนที่ร้อยเอ็ดนะรถติดเต็มเลย ครับหมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
นะครับหมู่สิบเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
ก็เลยก็เออมันจะเกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพูดให้ฟังเฉยๆเมื่อทีแรกก็ฝันลูกสาวฝันว่าผมตายก็
อ่า
ไปออกพศแฟนสองห้าหนึ่งห้า
อืม
ของผมไม่ออกมันไปออกปีคริสต์หนึ่งเก้าหกสามมันไปออกไกลเกินไป เรามองข้ามก็ ฝันบางครั้งก็แน่นอนบางครั้งก็ไม่แน่นอนนะก็อย่าไปเชื่อ
ครับ
มากเอาเท่าที่เรารับได้ก็
บางทีเรารับได้บางทีบางทีเราไปคิดมากมันก็ข้ามสิ่งที่เกินไป
เกินเป็นเกินมันเกินเออเราก็บางทีถ้าคิดไกลๆมันก็ถูกกัน
อ่า
มันก็สุดท้ายก็
แบบ แบบแบบแบบคราวที่แล้วลุงเขียนหก อะไรนะตัวสาม center เนาะแต่เราไปคิดไปเนาะ
อ่าอ่า แต่คิดง่ายๆเราก็จับ
จับใส่
จับสมมติเก้าพอเราก็จับไปไปมันก็ห้าตัว
อ่ะ มันก็ห้าตัว
ไม่ได้เยอะนี่จับ
อืม
อ้อมๆไปก็เป็นห้าตัวก็ถือว่าถูกนะเล่นง่ายๆแบบนั้น
อืมมันไม่ต้องไปคิดมากคิดมาก
แต่ว่าถ้าสมมติว่างวดนี้ถ้าเก้ามา center จริงๆก็ ห้าตัวเก้าห้าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เอาแบบนี้ง่ายๆก็ถูก
ห้าตัว ครับ
ก็ลองดูเนาะก็ลองดูก็สุดท้ายก็อย่าไปเชื่อมาก
ครับ ครับมันเป็น
เอาเฉพาะที่รับได้
ที่รับได้เพราะเป็นนี่มาหาลุงก็เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง แล้วไปบวกกับฝันตัวเองหรือความเชื่อมั่นของตัวเองก็ลองไปจับดู
ไปบวกกับฝันตัวเองความเชื่อมั่น ถ้าเรา มีแนวทางของเราก็
เออลองเอามาบวกกัน
ถ้าเรายังไม่มีแนวทางก็มาใส่ของลุงนี่เนาะ
ลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่าอยู่ประมาณนั้นเนาะ
อืม คือที่เรามานี่คือให้แนวทางไว้
ครับเฉยๆประมาณนั้นล่ะ
ครับ
นะแต่ก็ให้ให้ประมาณนี้เลยจ้ะ
ครับ งั้น คลิปนี้มีแค่นี้นะลุง
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ
ก็ ทำไมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พออยู่เนาะ
ครับ ครับถ้าใครสนใจสลากกินแบ่งรัฐบาลกับลุงป๋องกับลุงป๋อง ก็มาหาลุงป๋องได้นะครับ ที่ ปั๊มปตทกรันตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ หากใครสนใจสลากกินแบ่งรัฐบาล ทุกๆงวด ก็ มาหาลุงป๋องได้ครับ ที่ ปั๊มน้ำมันปตทกรัน ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง หก แปด แคปเบอร์ลุงป๋องได้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดดูคลิปที่ดีในครั้งต่อไป ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอให้มีแต่รวย สาธุ สาธุ สาธุ
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ